แบบฝึกหัด 6.17 หน้า 62 นะคะ หน้านี้นะคะให้นักเรียนสร้างเส้นตรงตามข้อกำหนด โดยใช้มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ ให้สร้างเส้นตรงขนานกับเส้นตรง AB และผ่านจุด D นะคะ นั่นก็คือเราจะต้องสร้างเส้นตรงให้ผ่านจุด D แบบนี้นะคะ โดยมีเส้นตัดขวาง ซึ่งเส้นตัดขวางนะคะ มุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง รวมกันแล้วนะคะ จะต้องได้เท่ากับ 180 องศานะคะ มาดูข้อแรกค่ะ มีจุด D มาให้นะคะ และมีเส้นตรง AB เราก็จะลากเส้นผ่านจุด D และตัดกับเส้นตรง AB นะคะครูให้เป็นเส้นตรง CD นะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะวัดขนาดของมุมนะคะ นักเรียนอาจจะวัดข้างนี้ หรือข้างนี้ก็ได้นะคะ โดยเส้นตรง CD จะเป็นเส้นตัดขวางนะคะ ครูจะวัดขนาดของมุมนี้นะคะ ซึ่งจากรูปนะคะมีขนาด 54 องศาต่อไปนะคะ สร้างเส้นตรง 1 เส้นให้ผ่านจุด D โดยมีมุมที่อยู่ภายในของเส้นตัดขวาง 2 มุมนี้นะคะ รวมกันจะต้องได้ 180 องศานะคะ มุมนี้มีขนาด 54 มุมนี้นะคะ เราก็จะนำ 180 ลบ 54 ได้เท่ากับ 126 องศา วัดจากด้านนี้ไปนะคะ ให้ได้ 126 องศา 126 องศา ประมาณนี้นะคะ ลากเส้นให้ผ่านจุด D นะคะ ให้เป็นเส้นตรงนะคะ โดยกำหนดชื่อเป็นเส้นตรง DE และมุมนี้นะคะก็จะมีขนาด 126 องศา 126 รวมกับ 54 เป็น 180 องศา ดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่าเส้นตรง ED นะคะ ขนานกับเส้นตรง AB โดยผ่านจุด D เพราะมีมุมที่อยู่ภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง รวมกันได้ 180 องศานะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ ให้สร้างเส้นตรงขนานกับเส้นตรง EF และผ่านจุด H นะคะ เราก็จะลากเส้น ผ่านจุด H และให้ตัดกับเส้นตรง EF นะคะ ให้จุดนี้เป็นจุด G นะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะวัดขนาดของมุมนะคะ มุมใดมุมหนึ่งนะคะ ครูจะวัดขนาดของมุมนี้นะคะ จากรูปนะคะ มุมนี้นะคะ มีขนาด 103 องศานะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะสร้างเส้นตรง1เส้นให้ผ่านจุด H นะคะ โดยมุมนี้นะคะ รวมกับมุมนี้จะต้องได้เท่ากับ 180 องศา ดังนั้นถ้าเราจะหาขนาดของมุมนี้นะคะ เราก็นำ 180 ลบ 103 เท่ากับ 77 องศานะคะ นักเรียนวัดจากด้านนี้ไปนะคะ 77 องศาจะอยู่ตรงนี้นะคะ ดูแถวบนนะคะ ลากเส้นผ่านจุด H นะคะ เป็นเส้นตรงนะคะ ครูให้ปลายอีกข้างหนึ่งเป็นจุด K นะคะ ได้เป็นเส้นตรง KH โดยมุมนี้นะคะก็จะมีขนาด 77 องศา ซึ่ง 77 องศากับ 103 องศา รวมกันแล้วได้ 180 องศา ซึ่ง 2 มุมนี้นะคะ เป็นมุมที่อยู่ภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัด รวมกันแล้วนะคะ ได้เท่ากับ 180 องศา ดังนั้นเส้นตรง KH นะคะ ขนานกับเส้นตรง EF โดยผ่านจุด H นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ให้สร้างเส้นตรงขนานกับเส้นตรง MN และผ่านจุด L เราก็จะลากเส้นตรงผ่านจุด L และให้ตัดกับเส้นตรง MN ก่อนนะคะ ให้เป็นเส้นตรง LO นะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะสร้างเส้นตรงผ่านจุด L ตรงนี้นะคะ โดยจะต้องมีมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด รวมกันได้ 180 องศานะคะ นักเรียนอาจจะวัดขนาดของมุมนี้ หรือมุมนี้ก็ได้นะคะ ครูจะวัดขนาดของมุมนี้นะคะ ขนาดของมุมนี้นะคะ เท่ากับ 78 องศานะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะลากเส้นผ่านจุด L นะคะ โดยให้มุมนี้นะคะ รวมกับมุมนี้ได้ 180 องศา ซึ่งเราก็จะนำ 180 ลบ 78 ได้เท่ากับ 102 องศา เราต้องสร้างให้ได้ 102 องศานะคะ นักเรียนวัดจากด้านนี้ไปนะคะ ให้ได้ 102 องศานะคะ 102 องศาอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ลากเส้นผ่านจุด L นะคะ ให้เป็นเส้นตรง PL นะคะ ตรงนี้ให้เป็นจุด P มุมนี้นะคะก็จะมีขนาด 102 องศา ดังนั้นเราก็จะได้เส้นตรง PL นะคะ ขนานกับเส้นตรง MN โดยผ่านจุด L และมีมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง รวมกันได้ 180 องศานะคะ